อย่าฟังอย่าฟังเอาเลย เริ่ม
สบายดีพี่น้อง
อืม
เมื่อนี้เขามา Navy Exchange ร้านสวัสดิการทหารเรือพี่น้อง เมียผู้ข่าอยากได้ชุดชั้นในรุ่นใหม่ Victoria Secret Unlimited Fire มีช่องระบายอากาศรูลมด้านหน้าและด้านหลัง เย็นจ้อยจ้อยใส่ดาก มีแหงลมพัด
มีจักแบบ
Limited Fire รุ่นจำนวนจำกัด เหมาะสำหรับเมืองร้อนแบบเมืองไทย กลิ่นหอม มีกลิ่นสตรอเบอรี่ มีกลิ่นบลูเบอรี่ สีดำแบล็คเบอรี่ มีไว้ สีขาว
เราจะว่าเป็นกันได้
Limited Fire รุ่นนี้ แถมฟรี G-string ด้านหลัง เข้าง่ามดาก กระฉับกระเฉงเวลาใส่เข้าคล่องว่องไวคล่องตัว เหมาะสำหรับเมียดาเพียนครับ คุณนายไฮโซ ฉะนั้นแล้ว ท่านที่สนใจ โทรมาด่วนตอนนี้ ผมพร้อมที่จะซื้อติดมือและนำไปฝากทุกท่าน ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ครับที่ Navy Exchange Montreal Monterey โดยดาบเห็นช้อปปิ้ง
เบาเล่าเบาเล่านั่นเลย
สบายดีพี่น้องสำหรับมื้อนี้
เอา
หอม ใส่เมียหอมถึงผัว แม้ได้ใส่สุดสนในสุดนี่ผัวเมียสิบ่ได้เศร้าเมื่อยจากมือ
ใช่แล้ว สีบริโนอนมือ
ทุกค่ำทุกเวนท่านสิบ่ได้หลับบ่ได้นอนสิมีการออกกำลังกายยอกหน้ายอกหลังสิมีการปั้มขึ้น ให้เหงื่อแตกเป็นปี๊บๆมีการต่อแขนต่อขา
อยากสีเห็นแต่
ลูกมากจะยากจนหากท่านซื้อ ชุดชั้นใน underwear Victoria's Secret Unlimited รับรองท่านจะไม่มีเวลาพักผ่อน เป็นชุดชั้นในที่กระตุ้นการออกกำลังกายและต่อมเหงื่อของท่าน
อันนี้สีอะไรครับ
อันนี้สีดำพี่น้อง
เอาบอกเล่าบอกเล่าเลย
สีใดก็ดีพี่น้อง เพราะว่าเมียผู้ขามัก
มันทั้งลุมมันทั้งลุม
Limited Fire รุ่นนี้
โดย
จำเป็นต้องใส่ครับ เพราะว่า Limited Fire มีช่องรูลมระบายอากาศ
บอกเล่าได้ไหม
ลมพัดเย็นจ้อยๆพี่น้อง เมื่อใส่แล้ว ลูกสีมากท่านสียากจน มีเวลาออกกำลังกายยามค่ำคืน
สาธิตการใส่ให้ดูด้วยนะ
แนะนำอ่าด้านหลังเป็น G-string เหมาะสำหรับผู้ที่ขับถ่ายยากหรือว่าผู้ที่ท้องผูกถ้าใส่ G-string แล้วสิเกิดความสะดวกสบายดี
โอเคโอเคหมดเวลาแล้ว